สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลย์นะครับ ประจำวันพุธที่ 25 นะครับสำหรับเมื่อวานมีมาเลย์พิเศษนะครับ ตอนนี้ 3 รอบที่ผ่านมาสำหรับมาเลย์มีแต่ 8 ครับ <laughs> มีแต่ 8 นะครับ ใครใช้ 6 วันเมื่อวันอาทิตย์ปิด 68 ล่าง เมื่อวานนี้มาเลย์พิเศษก็ปิด 68 ล่าง เลขออกซ้ำๆเดิมๆสำหรับมาเลย์ครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลระวังให้ดีๆนะครับแต่ตอนนี้ที่เดินมา 3 รอบติดคือพี่น้องครับ 1065 87 นะครับสำหรับมาเลย์ครับ ดีจริงๆครับ ใครชอบเล่นพี่น้องนะครับลองดูได้นะครับ ส่วนตัวผมเด่นสุดที่จับได้วันนี้คือ 5 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 5 ครับเด่นสุด 5 รอง 4 ครับนะครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 45 65 85 45 65 85 05 06 08 ครับ 05 06 08 มา 4 เข้าไปครับ 3 ตัวครับ 445 455 465 485 405 406 408 สำหรับมาเลย์เย็นนี้ 18:30 น. 35 นาทีโดยประมาณครับ รู้ผลครับ เดี๋ยวมารุ้นกัน ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ